Final round งานแข่งแวนการ์ดโอเวอร์เดรสนะคะ ระหว่าง ดราก้อนเอ็มไพร์โอเวอร์ลอร์ดกับดราก้อนเอ็มไพร์บราฟซาก้า
โอเค หนึ่งสองสามสี่ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้า ไม่เลื่อนเลย
เก็บหนึ่ง
เปลี่ยนสี่ครับ
ครับผมผมเก็บหนึ่ง
ไม่เลื่อนเลย โอเคผมเริ่มก่อนเนาะ
ครับผม
ถ้าเธอจั่ว
แยกกันไม่เป็นไร
โอเวอร์ลอด ทิ้งมือหนึ่งใบครับ
ว้าบว้าบ
อืม อ๋อต้องกดดิกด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 แล้วหนึ่งมัน
ฮะ ผมงงเลย ผมงงเลยเกิดอะไรขึ้น
นี้หยิบดาบขึ้นมือ
เอ้ยคุณจะเอามายิงแดมผมละสิ
แน่นอน อ่าเดินครับ
ก็เดินจั่ว คิดแป๊บเลย
โอเวอร์ทิ้งไปเลย
เฮ้ยไม่มีไม่มี เปิดโซนหนึ่งหาโล่ครับ
แน่จริงก็เผยความลับสวรรค์มาดิ
ความลับที่อยู่ข้างในเปิดออกมาตัดครับผม
ว่าโอเวอร์นะ
เช็คตัวเลือก
ครับผมโจหนึ่ง
เจอหนึ่ง แปดบาท
เอ๊ะ
ผ่านเลย
ได้เลย ถ้าเดินโจหนึ่ง ทิ้งดาบครับ
โอ้
ไลท์ สิบบาท
เข้ามา
สับ
อะไรนะ
ผ่านเลยครับ
เดินจั่ว คิวพลังทิ้งโล่
คือมันลางสังหรณ์ไม่ดีเลยอ่ะ
สังหรณ์ไม่ดีอะไร
อีนั่นน่ะเดี๋ยวตานี้จะโดนอีกแน่เลย
ตี
อันนี้ปล่อย
สิบบาท
มันฮิตจั่ว
อะไรแต่การที่ที่เป็นสูตรสลาย
สิบบาท ถามไปทำอะไรได้
ทำอะไรได้ครับ
บ้านหนึ่งยัดแวนตีฮิตได้จั่วแล้วก็หายดำ
แต่ตอนนี้คือถ้าจะกดตอนนี้ไม่มี
ตอนนี้กดไม่ได้กดไม่ได้
ไม่ได้ใช้หรอกเธอหน้าน่ะเดี๋ยวก็หายไปละ
ใช่ผมให้คุณยิงเลย คุณจะยิงก็ยิง
แย่แย่แย่มากอย่างนี้
ต้องใช้ว่ะ ทิ้งครับ ติดหอครับความหนึ่งตัวหนึ่ง เปิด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  ชาร์จหนึ่ง ติดโล หายไปสัก
ไอ้ทิกบุญอยู่ไหนวะ
ใช่ไหมไม่เจอเหมือนกัน
อยู่ไหน ยี่ตีบอลเลย
เบาอ่ะ
สอง
สิบเก้ายี่สิบเก้า
ไม่ไม่ติด
สอง
สองคีสองได
สองทีก็รับเข้ามาเบาแค่นี้
ผมปล่อยเลย
ออแวน
เอออะไรก็ได้ที่ไม่ใช่โอเวอร์เออครั้งที่แล้วไม่เอาไม่เอาไม่เอาผ่านแล้ว
ผ่านแวน ผ่านแล้วครับ
ตอนนี้มันมีแรง
ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวผมก็ตายแล้ว
โซนหนึ่งบวกห้า
โมแมนโมกัน
สองหมื่นห้าพันห้าพันใช่ไหมครับ ห้าพันใช่ไหม
ใช่ใช่
ตัดแบบ คีแวน ชีวิตแบบโอ้โหดีนะ
จี
บอลครับ
สิบแปด
นี่ครับ คิวครับโอ้โห
โอเคโอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยทำมือนะ
สิบแปด
ผมจะตายแล้วเนี่ยสีดำแล้วเนี่ย
ไม่เข้า
ส่วนเธอก็ได้ได้โอเวอร์
ฮะ
เธออย่ามาพูดฉันรู้
ผมจะรู้ได้ยังไงว่าผมออกมืออะไร
ฉันรู้
ที่คีเมื่อกี้สองเลย
สักครู่นะครับสิบแปด
โอ้สิบแปด
อ๋ออันนี้ด้วยเหรอ
ยี่แปดสามแปด
ยี่แปดสามแปด
โอเวอร์
สองหมื่นด้วยสองไดใช่ปะสองหมื่นด้วยสองได เหรอวะ
ใช่สองหมื่นก็สองใบ
แล้วไปสามได้ มาถึงจบกันดิ
เอาเป็นแปดยี่แปดสามแปด
สี่แปดสองคี
นี่ไง มีอะไรคุณมีอะไร
เอ้ยนี่แหละเริ่มเลยล่ะ
สิบห้า
เอาไปเลย
เกินเลย อะไรวะเนี่ย เหนื่อยว่ะ
ให้ให้
เหนื่อยเลย
ผ่านเลย
สนามครับผม
โฆษณาอะไร
ไม่อยากเลย
จะไปทำเสียงนั้นนะ
เลย ขึ้นเลยครับ
ติดหลบติดหอก
จบเลยเก็บสับละ
ตัวหนึ่งครับ
จะมาเปิดหน้า
ยังไม่ชาร์จครับ คอครับสกิลแซกตัวเอง ติดหอกครับ หอกตัวหนึ่ง บาร์ชาร์จหนึ่ง โอเวอร์ดิยัง จุ๊บหนึ่งใบครับคอ
ทำอะไรได้
สกิลบอกว่าถ้ามีอาวุธติดอยู่สองใบบวกห้าพันแล้วก็อีกสกิลหนึ่งเป็นแอคบอกว่าถ้ามีอาวุธติดอยู่ในช่องแวนแซกตัวเองเอาอาวุธหนึ่งใบจากดรอปหรือจากมือมาใหม่ได้แต่ว่าเธอนั้นจะเล่นอาวุธไม่ได้อีก หายไป โซสอง
อันนี้บวกห้าไหม
ตีมาเลยครับ
อันนี้บวกหมื่นไม่กดเทค
โคตรเบาครับ สามครับ
ห้าแปดสองคีสองได้ครับ
ได้โอเวอร์หรือเปล่า
จบ อาวิทครับ
น้องโอ
ยี่แปด
ข้างนี้เท่าไหร่
สิบแปด สิบแปดยี่แปดสามสามสี่สามครับเพิ่มมา ทีเดียว
สิบแปด
สิบแปดยี่แปดสามแปดสี่สามสี่สามถูกแล้ว
ไลท์เอ็น
เราแรง
มือกี่ใบ
งานแรงแล้วก็เรียน
เจ็ดใบ
ตั้งเจ็ดเลยเหรอ
จู่ๆนับเลขตรงชายขึ้นมาเลย
ตีแวนสิบแปด
ที่ผ่านแล้วเวอร์เกม
แปดยี่แปดสามแปด
แปด ก็มีวิทยาห้าห้า
สิบแปดยี่แปดสามแปดสิบแปดยี่แปดสามแปดสิบแปดยี่แปดสามแปด สิบแปดยี่แปดสามแปดสิบแปดยี่แปดสามแปด
เราแวนที่แบบ
ใน
เรียกว่าเรา
ยี่แปด
รัฐบาลหนึ่ง
สองลูกเข้าครับ
ตั้งมือหนึ่งใบตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้
เฮ้ยเก่งว่ะ
นี่
ปรับพลังเอาหลอดห้าพัน
บ้านหนึ่ง
จะเป็น
สิบแปดอีกรอบ
สามหมื่นสาม สามหมื่นสาม สามที่ อันนี้ปรับพลังห้าพัน สามที่ ใบเดียว อันนี้พลังห้า
สองหนึ่ง
สอง
บวกหมื่นหนึ่งเป็น
สามหมื่นเป็นไม่เข้า
สามหนึ่งสิบแปดใช่ไหมครับ
ใช่
คือคิดนานแล้วจู่ๆก็ลืมว่าต้องทำอะไร แปดหรอ แปดหรอมีสองใบด้วย
ยี่แปดสามแปด
มีแปดสามแปด
อืม
หนึ่งว่า
อะไรเนี่ย
ทำไมมี พี จี สองใบแล้วอ่ะ
ตีข้าง
มันกดได้ใช่ไหม
กดได้ที่สาม เขาเป็นห้า
อ่ะอยากได้ไปไหน ก็ว่างกันแหละ
จัว ไม่ไม่เพลินเนาะ
skill ครับ ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เพิ่มใช่ครับ
หนึ่ง เหมือนที่เป็นสองไป
ตัวหนึ่ง ชาร์จหนึ่ง
กดไม่ได้แล้วนะ
ไม่ได้นะไม่ได้นะไม่ได้นะ
สิบสาม
สิบสาม
แค่รับสองรอบเลย
คือทิกมูนไม่มีอ่ะ
ชนะทุกอย่างอยู่เป็นบาส
ไม่มีทิกมูนอ่ะ ไม่ต้อง เอ่อสิบเก้ายี่สิบเก้า สองใด ไม่ได้พลังข้าง
ไม่ได้ไม่ได้
ออกข้าง
เป็นสามสาม
แบบสามสามครับ
สี่สาม
อ่านเรื่องครับ
มือเหลือ
เจ็ดใบ
เอ้ยคอช่างมัน
ไม่ได้เพอใช่ไหมครับ
ไม่ได้เพิ่ม
ครับ จู่ๆเห็นโอเวอร์ลอดลงแวนก็ตกใจ
ไม่ไม่หาหาหา สิบแปด บวกห้า อันนี้ก็บวกห้า
ขอนับคีได้ไหมครับ ขอนับแค่คี
เอาแค่คิด
เอาที่เครื่องอื่นได้ไหม
อ่าคิวอ่าอย่างอื่นด้วยอ่ะ
อ่า สามใบเหรอ
สี่อันนี้ ห้าคิว
เด็กใส่ดอหรือใส่บอลวะเนี่ย จำไม่ได้อะแต่น่าจะใส่ดอนะ สิบแปด ปล่อย ขี้ขี้ตาย
คีแวน พลังแวน ไม่มีไม่มี
หอก คิวพลังแวนไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ ร้านหนึ่ง อันนี้บวกเออ สี่อันนี้บวกอีกอันนี้เป็นหมื่นหนึ่งนะอันนี้เป็นหมื่นหนึ่ง ยี่สิบแปด โอเวอร์มาลูกดอ
เราไปเร็ว
จั่ว
ไม่ไว้ดิ
พลังนี่ คิว พลังใครดีวะ เอ่อพลังนี่
ซื้อฮิวนี้มาใช้บ้างดีกว่า
ดอให้กำลังใครไปนะครับ
อะไรนะ
ดอให้ใครไปนะดอให้คนนี้ใช่ไหม
ดอให้นี่อันนี้ได้สองทิกนี่ทิกเดียว ที่ อันนี้ตีบวกอีกห้า
กดยิงไหมครับ
เอ่อบาสหนึ่ง ยิง อันนี้เป็น
เท่าไหร่
ยี่อันนี้เป็นยี่สิบ สิบแปดยี่สิบสามสามยี่สิบสามสามสาม
ยี่แปดโลโอ้ยยี่แปดโลสามแปด
ที่ อันนี้เป็น สิบเทคโอเวอร์ลอดเป็นยี่สิบทิกสามสิบ สามสิบสามสิบอันนี้บวกห้าด้วยเป็น สามสิบ สามสิบแปดสี่สิบสาม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน เมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ต้องกดโล่ เมื่อกี้ไม่ต้องกดโล่เพราะแวนมันบวกหมื่นไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไรนะ
สี่สาม อันนี้สิบ ยี่สิบ สามสิบ อันนี้ต้องสามต้องได้สามเพราะว่า บวกค่าสองรอบแล้วก็ได้ของจริง เป็นเป็นเป็นสี่หมื่น สี่หมื่นห้าหมื่นสาม
เวอร์ ทำไงไม่รู้ เอาแล้วเลยแล้ว
อีกมูล
เอา เดียวเกมมันไหล
ไอบีไอบีไม่เชื่อใจได้ตัวเองไอ้เหี้ย
ทำไมอ่ะ
สองลูกเข้า โอ้เหี้ยแวนอ่ะ
อ๋อเนี่ยตอนไม่ได้กับกูมันผมให้มันให้แกคนเดียว
ไปเลยคู่หู ห้าแปดสองจีสองไดเพอเพอเพอมา ห้าแปดสองจีสองได
สาม
ก็มีใบนึงเออ
Stand and draw Persona ride จั่ว
แพ้แล้วแพ้แล้วแพ้แล้ว
เมอร์คูลิกโอเวอร์ลอดโซบาในฮาเลม ชนะหมื่นนะจิ้มไว้แล้วก็โอเวอร์ลอดบวกห้า แล้วก็ นี่บวกห้า อันนี้มันบวกเนี่ยมันบวกโอเวอร์ลอดอีกห้าพัน เป็นบวก ก็บวกห้าสองอัน
ตอนนี้จบเวลาแล้วโอเค
จี้ ยี่สิบแปดสามสิบสาม
ไม่ถึงมือเลย
ไม่พอ เสียดายอ่ะ ปล่อยก่อน ตายตายขอบคุณครับ
ผมเคยโจ
โอ้ ยยืดไปโอ้ย
อะไร ผมใส่ผมใส่ที่ทุกสี่
ไม่เป็นไรตอนผมเล่นผมก็ใส่ทุกสี
อันนี้ต้องกดหยุด
ต้องกดกด
ไม่รู้ว่า
อะไรวะ
อันนี้หรือเปล่า
เอตาย